ขอประกาศตำบวงสวงสักการะเทวสังเวยอัญเชิญบารมีองค์ท่านพ่อราชันดาม
มีลมหอบใหญ่มา
เทพที่เกรียงไกรยิ่งใหญ่และมีความศักดิ์สิทธิ์
ก้าวแรกแห่งศรัทธาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ของผู้สร้างคุณปัทมาภรณ์ เตมียเวท หรือมาดามเดียเซียนพระผู้ได้รับการยอมรับจากวงการมานาน โดยวันนี้ได้เดินทางมาสิ้นสุดถึงวาระสุดท้ายวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆหลวงพ่อประสูติวัดในเตาและวันนี้คือพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ได้ปลุกเสกวัตถุมงคลท่ามกลางศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชและต่อหน้าองค์พ่อจตุคามรามเทพณดินแดนแห่งความศรัทธาของแผ่นดินใต้เสียงก้องของตำนานยังคงสะท้อนก้องในใจของผู้คนมากมาย องค์พ่อผู้ปกปักเทพผู้มากด้วยอำนาจและเมตตาบารมี ซึ่งเชื่อกันว่าจตุคามรามเทพมิใช่เพียงแค่เทพเจ้าแต่องค์พ่อจตุคามคือเทพที่ชาวไทยโดยเฉพาะในภาคใต้ให้ความเคารพบูชาอย่างสูง มีความเชื่อว่าเป็นเทพผู้ปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง นำพาความมั่งคั่งความยุติธรรมและความปลอดภัยมาสู่ผู้ศรัทธามาอย่างยาวนาน และก่อนที่เราจะพาทุกคนไปชมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปตั้งแต่ปฐมฤกษ์การจัดสร้างวาระที่หนึ่งว่ารุ่นเหนือเมฆ ผ่านพิธีอะไรกันมาบ้างลองไปชมกันครับ ถ้าหากย้อนกลับไปหลายคนคงจำได้ดีกับประวัติศาสตร์และจุดเริ่มต้นรุ่นเหนือเมฆผู้จัดสร้างโดยมาดามเดีย เซียนพระหญิงรุ่นใหม่ที่ชอบในการสะสมพระเครื่องจนเป็นที่ยอมรับ ของเหล่าเซียนพระระดับต้นๆของวงการ โดยมาดามเดียได้มีเจตนาอันบริสุทธิ์ในการจัดสร้างและได้รับดำริจากหลวงพ่อประสูติเพื่อหาทุนทรัพย์ในการจัดสร้างโรงพยาบาลชุมชนและด้วยมาดามเดียผู้มีความศรัทธาและนักบุญผู้มีแต่ให้ เธอก็ได้ตอบตกลงและร่วมกันจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆนี้ขึ้นมา อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากคุณธีรพล นพรำพา มาร่วมเป็นประธานในพิธีอีกด้วย
ผมผมก็ไม่ได้บอกบุญใครก็ใช้เงินปีหนึ่งหลายตังค์ทำมาตอนนี้ก็ตั้งจะสิบกว่าปีแล้วแต่แล้วคนก็ตามมาไปด้วยกันจนเป็นงานประจำปีไปแล้ว แล้วที่สำคัญคือท่านเนี่ยบันดาลปีแรกที่ผมไปทำเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกรดวันแรกเนี่ยคุณเล็กลูกขุนพันธ์เป็นเจ้าพิธีผมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่านทรงกรดพระอาทิตย์พระจันทร์ทรงกรดพร้อมกันสวยมากวันที่สองทรงกรดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันเที่ยงแล้วทุกครั้งหลังจากนั้นที่เราไปทำพิธีท่านทรงกรดทุกครั้งเพราะฉะนั้นผมว่าบังเอิญไม่ได้บังเอิญไม่ได้มันเลยทำให้เราเกิดมีความศรัทธากับท่าน
คือได้มีโอกาสกราบพระอาจารย์ประสูตินะคะแล้วท่านก็บอกว่าอยากให้ช่วยถวายงานเพราะว่ามีโรงพยาบาลของของวัดเองที่สร้างให้ชุมชนนะยังไม่เสร็จตอนนี้คือสร้างแล้วนะคะแต่หยุดการสร้างไปเพราะว่าไม่มีปัจจัย
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยคุยกับหลวงพ่อดูว่าพอจะถวายอ่ะเดี๋ยวจะสร้างแล้วก็แต่ยังไม่ได้คอมมิตว่าจะเท่าไหร่ก็คือเราก็จะทำเหมือนรุ่นอุดมทรัพย์อะค่ะว่าเราจะหักแต่ค่าปั๊มเหรียญที่เหลือเรากำไรเราถวายวัดหมดเลย
ครับ
ก็คือเราคิดว่าเราหนึ่งเราทำอันนี้เราทำดีด้วยแล้วก็ช่วยได้ช่วยเหลือสังคมด้วยซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่เราอยากทำอยู่แล้วอะค่ะสร้างโรงพยาบาล
ต่อมาวาระสำคัญในการจัดสร้างวัตถุมงคล จุดเริ่มต้นนั้นคือการพลีมวลสารโดยมาดามเดียผู้ขึ้นชื่อในเรื่องมวลสารหลักพันล้าน ที่นำมาพลีและจัดสร้างวัตถุมงคลให้เป็นตำนานไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคีเหรียญเบญจภาคีผงได้รับใบเซอร์จากสมาคมพระแท้ประเทศไทยทุกชิ้นและภายในพิธีมีเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมอธิษฐานจิตภายในถ้ำพระพุทธโกสีและเหล่าดาราสายบุญมาร่วมมากมาย เริ่มต้นแห่งความสิริมงคลหลังจากเตรียมมวลสารแล้วก็มาถึงวาระสำคัญคือวาระปั๊มนำฤกษ์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เริ่มสร้างวัตถุมงคลชิ้นแรก ถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเป็นสิริมงคลทั้งปวงมวลสารการหล่อผงมวลสารเบญจภาคีทุกอย่างผ่านการทำพิธีมาแล้วทั้งปวงรวบรวมมาไว้ในรุ่นเหนือเมฆที่ทุกคนรอคอย ซึ่งการปั๊มเหรียญนำฤกษ์ทองคำทางมาดามเดียยังใช้ทองบางสะพานและทองโต๊ะโมะ ซึ่งเป็นทองอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์ในตัวและหาได้ยาก และณบัดนี้ได้ฤกษ์แห่งความมงคลแห่งมหาพิธีพุทธาภิเษกณวัดพระมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทางมาดามเดียได้นิมนต์พระเกจิมาจำนวนหนึ่งร้อยแปดรูปเข้าร่วมปรกจิตณมณฑลพิธีพระอุโบสถวัดพระมหาธาตุเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่และมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดที่ยาวนานที่สุดถือว่าเป็นที่สุดแห่งปี และยังไม่จบเพียงแค่นี้ในวาระที่สี่วัตถุมงคลรุ่นนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงอธิษฐานจิตเดียวเพื่อเพิ่มความเข้มขลังให้กับเหรียญรุ่นเหนือเมฆและวาระที่ห้าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้เมตตาอธิษฐานจิตเดียวพระเถราจารย์ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาบารมีผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานดำรงธรรมแห่งพระป่าอีสานเพื่ออธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลให้เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณคุ้มครองปกปักรักษาเป็นที่พึ่งทางใจแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่อมาวาระที่หกพิธีหุงน้ำมันเสือโบราณหนึ่งร้อยปีณวัดในเตาที่ทางมาดามเดียได้เชิญคฤหัสถ์กว่าหกสิบสี่รูปร่วมนั่งปลุกเสกนำโดยโกวาทุ่งสง อาจารย์เทียมซิลใจเอื้อและมีฆราวาสอีกมากมายครบในเรื่องเมตตามหานิยมและวิชาหุงน้ำมันเสือร้อยปีที่หาดูได้ยากแต่วันนี้ได้เกิดขึ้นอีกครั้งณวัดในเตา ต่อมาวาระที่เจ็ดอีกวาระสำคัญของการจัดสร้างวัตถุมงคลจตุคามรามเทพตามตำราในปีสามสองจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือการพลีทะเลเป็นการอัญเชิญบารมีจากเจ้าสมุทรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องทะเลมาประทานพรให้กับวัตถุมงคล เพื่อความสมบูรณ์พูนสุขและการค้าขายร่ำรวย และในวันนี้ได้เดินทางมาถึงวาระสุดท้ายนั่นก็คือวาระที่แปดอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอยกับพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆ จัดขึ้นณศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่ประดิษฐานหลักเมืองและองค์พ่อจตุคามรามเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลและความมั่นคงรุ่งเรืองแก่ผู้ครอบครองโดยพระทั้งหมดผ่านพิธีการพุทธาภิเษกมาทั้งหมดถึงแปดวาระจากเกจิหลายร้อยรูปและมีมวลสารพระเบญจภาคีทั้งดินชินผงโลหะเหรียญพุทธคุณครอบจักรวาล
อยู่กับพี่กุ้งสุทธิราชฮะหรือคุณกุ้งน้องกุ้งบอกดีกว่าอายุน้อยแน่นอนโอ้ดีครับ
ครับผม <laughs> ก็ดีครับครับ
กุ้งเคยมานครศรี
ผมเคยมานะแต่ว่าไม่เคยได้เข้ามาแบบมาในพิธีหรือมากราบ
อ่า อ่า
ในตรงเนี้ยตรงศาลหลักเมืองไม่เคย
อ่า คุณรู้ไหมว่าคุณมาในงานอะไรยังไง
วันนี้อะครับ
อืม
ก็เป็นงานพุทธภิเษก
อ่า
นะครับเหรียญเหนือเมฆ
อ่าทำการบ้านดีอย่างไรต่ออย่างไรต่อ
อ่า <laughs> วันนี้
อ่า
มาดามมาดามเดียเขาแบบว่าจะสร้างเหรียญเหนือเมฆเนี่ย
อืม ครับ
ให้ให้เรียกว่าพุทธศาสนิกชนหรือว่าคนเนี่ยที่เนี่ยที่มากันวันนี้มากันเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็จะนำรายได้เนี่ยสร้างโรงพยาบาล
โอ้
ใช่ไหมฮะ
การบ้านดีนะการบ้านดีบอลถามนิดนึงเคย
อ่า
ครับ
มาที่นี่มา
ไม่เคยเลยครับ เอ้ยบอลเคยมา
เคยมานครศรี
เคยมานครศรีแต่ยังไม่เคยมาที่นี่
แต่เคยมากราบองค์พ่อไหม
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกใช่ครับ
ยังไม่เคย ยังไม่เคยนี่ครั้งแรก
ใช่
อ่า
ต้องฝากฝังให้โกนะช่วยสอนด้วยว่าต้องทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวบอก
แอ
เดี๋ยวเสร็จอ๋อวันนี้กลับกลับกี่โมง
บ ตอนเย็นเลยตอนเย็นเลยใช่
เย็นๆค่ำๆเย็นเลยใช่ไหมเดี๋ยวบอกเทคนิคนิดหน่อย
ได้เลย
นะ
และในช่วงเช้านี้ได้มีพิธีบวงสรวงโดยพราหมณ์โหรารัชพลแก้วประทุมและมีประธานฝ่ายคฤหัสถ์คือท่านธีรพลนพรำพา ซึ่งในวันนี้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางหลั่งไหลกันเข้าร่วมงานและรับวัตถุมงคลกันจำนวนมาก
ค่ะก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วหลังจากนี้เราก็จะ ส่งพระบูชาที่ทุกๆคนได้จองเอาไว้นะคะเป็นทั้งเหรียญทั้งพระบูชาเลยก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากแล้ววันนี้เป็นวันที่คนก็มาร่วมงานค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเป็นวันดีเป็นพิธีเสาห้าซึ่งหาได้ยากมากๆนานที่จะเกิด
วันนี้มีโรงทานด้วยมีแจกข้าวสารด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธรรมดาคนทั่วไปเนี่ยเวลาสร้างพระเนี่ยจะสร้างเพื่อจะขายเอาตังค์แต่เราทำเนี่ยทำเอาบุญ เราไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง คณาจารย์ที่เป็น อย่างอาจารย์ประสูติต้องถือว่า ในภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ประสูติถือเป็นเบอร์หนึ่ง ทางด้านวิปัสสนาแล้วก็องค์พ่อจตุคามนี่ก็ถือว่าเป็น เทพที่เกรียงไกรยิ่งใหญ่และมีความศักดิ์สิทธิ์มากนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของผม ที่ได้ร่วมทำกับเดียในคราวนี้นะครับทำทำแล้วได้บุญนะครับ
ค่ะใช่ค่ะขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านที่ร่วมทำบุญนะคะงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
นะอยู่อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ข้างในเขากำลังเข้มขลังเลยกำลังปลุกเสก
ตอนนี้กำลังพุทธาภิเษก
ครับ
โดยพระเถราจารย์ยี่สิบรูป นะซึ่งยี่สิบรูปนี่เราก็จะแยกออกมณฑปเนี่ยสี่รูป
ครับ
ก็คือตามตำรับตามลาโบราณกาลของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เราจะมีพระครูกา
ครับ
พระครูกาสี่รูปซึ่งเมื่อคู่นี้ทางด้านโกบอยก็ได้มีโอกาส
มีโอกาส ครับ
ไปจุดเทียนน้ำมนต์
ครับ
ให้กับพระครูกาทั้งสี่กาเลย
สาธุสาธุ
นะครับ ตามตำรับตำราดั้งเดิมเนี่ยพระครูสี่กาจะเป็นผู้ที่ดูแลรักษาพระบรมธาตุ
ครับ อ๋อ
พระบรมธาตุยอดทอง
ฮะ ครับ
นะจะต้องมีพระครูที่มีความสามารถช่วยเหลือสังคมได้ทั้งสี่รูปเนี่ย
ครับ
อยู่สี่ทิศด้วยกัน
อ่า
นะฮะ
ครับ
เวลาที่มีพิธีพุทธาภิเษกภายในศาลหลักเมืองเราก็จะมีมณฑปอยู่สี่ด้าน
ครับ อ่า
สี่ด้านนี่ก็หมายถึงถ้าพระครูสี่กาอยู่พร้อม เราก็จะกราบอาราธนานิมนต์มา ถือว่าเป็นพิธีที่เข้มขลังที่สุด
โอ้สาธุสาธุสาธุ
นะ
พิธีดีมากแล้ววันนี้ครับดีจริงๆครับ
พิธีดีครับ แล้ววันนี้เขาบอกว่า บรรยากาศ ทุกๆครั้งที่มาร่วมในพิธีเนี่ย
นะ
แดดจะร้อนเปรี้ยงเลย
วันนี้ดูร่มรื่น
ร่มรื่นนะ
เออแค่
มีลม
แค่มันอ้าวแต่ว่าวันนี้มีลมผ่าน
แล้วดูมีลม
ใช่
นะครับ
ไม่น่าเชื่อ
ในช่วงเวลาที่เรากำลังทำพิธีเนี่ย
ใช่ครับ
ลมจะโชยให้พี่น้องที่มาร่วมในพิธีเนี่ย
ครับ
ได้รับไอเย็นอยู่ตลอดเดี๋ยวโกบอยครับจุดธูปหนึ่งกำมือ แล้วก็ไปปักขอพรกับศาล ศาลหลักเมืองของเรา
ครับ
องค์พ่อจตุคาม
ครับ
อยากได้อะไรขอเพราะอีตอนนี้โกบอยก็ดังอยู่แล้วขอให้ดังยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุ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 อาขอบคุณมาก อยู่กับแม่ตุ๊กครับกับคุณออนอนงสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บุญสัมพันธ์มากมาเจอในงานโชคดีมากเลยพี่ตุ๊กเคยกราบหลวงพ่อประสูติบ้างไหมเคยเจอเคยเจอ
ไม่เคยเจอแต่เชื่อไหม เชื่อเมื่อกี้เพิ่งเล่าให้ท่านฟัง คือพอเขาติดต่อมาที่นี่แล้วก็บอกว่าเจ้าพิธีก็คือหลวงพ่อประสูติแห่งวัดในเตา ก็ไม่รู้จัก อยู่ดีๆเปิด YouTube หลวงพ่อประสูติเด้งขึ้นมาให้เห็นน่ะ อ้าวองค์นี้เอ๊ะชื่อคุณคุณวัดในเตาก็มาเปิดที่น้องออนให้ดูวัดในเตาอ้าวก็ที่เราจะมาทำพิธีก็เลยกลับไปดูท่านก็เห็นท่านแปะทองทำพิธี
แล้วเราสองคนก็รู้รู้รู้ความมากมีทองติดมา
มีทองติดมาด้วยใช่คือเรารู้ว่าเรารู้ว่ามาอย่างเงี้ยท่านคงไม่มาทำให้อะไรเงี้ยเราก็เอาทองมาเองแล้วก็ให้ท่านเป่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไป
เดี๋ยวเราไปแตะเอง
นางออกทางรู้เยอะนางออกทางรู้เยอะ
ไม่แต่คนเนี้ยพี่ออนก็ไม่รู้เหมือนกันน้องออนก็ไม่รู้เหมือนกันพอบอกพี่ตุ๊กพอพี่ตุ๊กเล่าให้ฟังบอกใช่ค่ะใช่เพราะว่าเพื่อนเป็นคนใต้แล้วก็บอกว่าใช่พระอาจารย์ประสูติเนี่ยเป่าทองเข้าหน้าโดยที่แบบว่าไม่ได้เปิดกระดาษเลยก็เป่าทองเข้าหน้าเตรียมทองมาเลยออนก็เตรียมมาแม่ตุ๊กก็เตรียมมาเหมือนกัน
ในช่วงบ่ายของวันนี้ได้ถึงเวลาอันเป็นมงคลของพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆโดยมีพระเกจินั่งอธิษฐานจิตจำนวน ยี่สิบ รูปโดยประธานฝ่ายสงฆ์ได้รับความเมตตาจากพระเทพสิริวชิระเวทีท่านเจ้าคุณไมตรีแห่งวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานฝ่ายสงฆ์ผู้จัดสร้างนั้นก็คืออาจารย์พระประสูติวัดในเตานั่นเองครับบอกเลยว่าพิธีเข้มขลังมาก
อยู่กับน้องชามคนสวยของผมแล้ว
สวัสดีค่ะ
ปกติมางานแบบนี้บ้างไหมเนี่ย
มาค่ะ
งานงานบุญเรียกงานบุญ
ก็ถ้าใครชวนก็จะมาตลอด
นอกจากตีกอล์ฟเก่งแล้วนะครับ ยังเป็นเพิ่งรู้ว่าน้องสาวกลัวคนนี้เป็นสายบุญด้วย
ค่ะก็มาขอพรในเรื่องต่างๆ ขอพรให้ตีกอล์ฟดีอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าของที่นี่นะฮะศาลหลักเมืององค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยปีแล้วมาเคยของานท่าน ปีนี้งานทั้งปีเลยเคยปากเปาะก็เอาตรงๆเลยเคยปากเปาะหลังจากนั้นน่ะงานปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาตลอดเลย
อยากได้บ้างอ่ะ
เออแนะนำนะครับใครที่แบบว่าเป็นสายมูนะครับมีโอกาสมาจังหวัดนครศรีธรรมราชองค์พ่อจตุคามรามเทพมีโอกาสขึ้นไปกราบท่านและกราบให้ตรงกับทิศวันเกิดของเรา
ทิศวันเกิด
เออมันจะมีทิศวันเกิดเราไปกราบท่านนะครับแล้วก็ไปขอพรท่านขอหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องที่ไม่เกินกรรมขอกับท่านดีๆบอกกับท่านเลยแล้วก็มาตำแหน่งให้ถูกหาคนที่แนะนำเราอะรับรองได้ปังแน่นอน
และหลังจากเสร็จพิธีแล้ววันนี้ทางมาดามเดียผู้จัดสร้างและท่านธีรพลนพรัมภาได้มีการแจกข้าวสารจำนวน สองพัน ถุงรวมถึงแจกวัตถุมงคลและมีเซอร์ไพรส์จากผู้สร้างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดที่ขึ้นชื่อโด่งดังณตอนนี้ หลายคนให้ชื่อว่าตะกรุดนายกรุ่น สามสิบสอง ที่ท่านอนุทินได้รับจากมืออาจารย์ประสูติก่อนจะรับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยอีกทั้งภายในงานยังมีแจกรูปหล่อศาลหลักเมืองเป็นวัตถุมงคลที่พร้อมขึ้นคอได้เลยผู้สร้างใส่ใจทุกรายละเอียดแก่ผู้ที่ได้บูชาและวัตถุมงคลทุกชิ้นสามารถจับต้องได้รวมถึงตะกรุดที่ทางผู้สร้างได้ใส่มวลสารได้ทั้งพุทธคุณครอบจักรวาลกันเลยครับ
อยู่กับเพื่อนรักครับตะบอยสเกาสวัสดีเพื่อน
<laughs> สวัสดีครับโกสวัสดีครับ
คือ ผมก็เพิ่งรู้ว่าคุณมา
จริงๆตาจะโทรไปถามโกเมื่อวานแล้วรู้อยู่แล้วโกมาแน่นอน
เออ วันนี้จะเอาพระเอาเหรียญมาให้ตะลองจับลองสัมผัสดู
โอ้ครับ
เพื่อนอยากให้เพื่อนดูเหรียญแรกเลยเสือนอนกินเวอร์ซาเช่
โอ้ เวอร์ซาเช่เสือนอนกินด้วยนะฮะ
อ่าเป็นลายเวอร์ซาเช่
กินธรรมดาไม่ได้ต้องนอนกินด้วยนะฮะโอ้โห
ต้องนอนกินแปลว่านี่ก็ถือว่าแบบ
โอ้สบายสุดๆเลยอ่ะ
เออสบายสุดๆไม่ใช่ว่าใครมีเหรียญนี้แล้วนอนทำงานไม่ใช่นะคุณก็ต้องทำงานแต่ว่ามันจะได้อะไรคือเขาบอกเขาว่ากันว่าแล้วกัน
ครับ ครับ คือต้องทำอ่ะ คือไม่ติดไม่ขัด
เออไม่ติดไม่ขาด
ไม่ติดไม่ขัดอันดับแรกเลยครับมีมีพลังแล้วก็มีความหรูหรา
ครับ เออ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 ดูหรูหรานะ
หรูหรา หน้า หน้าขึ้นคอเพราะว่าแบบว่าดูทันสมัยวัยรุ่นก็ใส่ได้นะฮะ
และ และเหรียญที่สองครับอันนี้คือเสมาฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพระราหูนะครับเป็นพระราหูเพื่อนอันนี้คือ
อืม
เหรียญจตุคามรามเทพฮะ
โอ้ อ่า
อันนี้คือจตุคาม้รามเทพนะครับ
โอ อันนี้องค์พ่อนะครับ
อ่าองค์พ่อจตุคามแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่คนหากันเยอะมากนี่คือปิดตาพัมปการครับ
อ่า โอ้
นะครับอันนี้คือเหรียญปิดตาพัมปการ
ที่ผมมาคราวที่แล้ว
ก็เป็นปิดตาพัมปการแต่เป็นคนละรุ่นกับอีกอีกอีกผู้สร้างหนึ่ง
ครับ อ่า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 
อันนี้ก็จะเป็นอีกผู้สร้างหนึ่งนะครับวันนี้ถ้าถามตะสี่พิมพ์ตะอยากได้แบบไหนมากที่สุด
ครับ ถ้าเหมาะกับผมที่สุดน่าจะเป็นเวอร์ซาเช่ครับ
<laughs>
น่าจะเป็นเบอร์ซาเช่ครับ
สร้างน้อยแล้วก็คิดเหมือนกันเลยใครก็อยากได้
ครับ ครับ ครับ
อ่ะแต่วันนี้ผมผมการันตีว่าเพื่อนได้แน่นอน
โอ้ครับ
เพื่อนได้แน่นอน ขอบคุณมากเพื่อน
<laughs> ขอบคุณมากครับโกครับ
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงนะด้านหลังคุณเห็นไหมครับตอนนี้ประชาชนมากันเยอะมากนะครับเนื่องจากว่ามีการแจกทานแจกข้าวสารนะครับทั้งหมด สองพัน ถุงนะครับแล้วก็ตามด้วยวัตถุมงคลใครที่ได้เขาบอกเลยว่าใครที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็มาตั้งแต่เช้านะครับแล้วได้ wristband เนี่ยก็อะไรเดี๋ยวโชคดีแล้วกันส่วนคนที่ไม่ได้ก็อย่าน้อยใจนะครับก็ลองไปหาดูแล้วกันใครที่ไม่ได้มาร่วมงานแต่ต้องบอกเลยว่าผมว่า สองพัน นะไม่พอแน่นอน สองพัน คนไม่พอแน่นอนคนเยอะมากใครที่อยากได้นะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยทักโกบอยได้ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีค่ะ ก็ทุกคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะค่ะ
เนาะแล้วต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากโกวาอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาพรวมๆเป็นไงบ้างครับ
ทีก็ดีนะคะ มีลมหอบใหญ่มา ก็ตอนแรกก็กลัวว่าฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกค่ะใช่
อืมจนถึงวันนี้พี่เดียรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยังรู้สึกดีใจเหมือนทุกๆครั้ง เพราะว่าเราอ่ะจุดประสงค์เราคือต้องการสร้างโรงพยาบาล
อืม
ก็จริงๆแล้วถ้าจะดีใจกว่านี้ก็อาจจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วันติดวันที่สิบเก้าพี่เดียบอกว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนไปที่วัดในเตาไปทำอะไรครับ
รอดู ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเอาเงินทั้งหมดที่ได้จากกำไรในการทำรุ่นเนี้ยค่ะ ไปถวายให้วัดในเตาค่ะ
อืม
ไปเป็นสักขีพยาน
พี่เดียฝากนิดนึงครับวัตถุมงคลหลวงพ่อประสูติวัดในเตารุ่นเหนือเมฆ
ค่ะ
โดยเจตนานะครับอยากถามพี่เดียแค่ข้อเดียว
ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้สร้างก็ดีเจตนาก็ดีมวลสารก็ดีรวมถึงเกจิ
ค่ะ ค่ะ
สี่อย่างเนี่ยผมผมว่าพี่เดียให้ความสำคัญกับทั้งสี่อย่างเลย
ใช่ค่ะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ค่ะ เรื่องพิธีก็ต้องดี
อืม
มวลสารก็ต้องดี เพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนชอบพระเก่าอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เรื่องพระเกจิก็ต้องสำคัญอย่างนั้นนะคะ
อืม
ทุกอย่างต้องผสมกันค่ะ
ท้ายสุดครับพี่เดียฝากหน่อยครับคนที่ ต้องการเอาเช่าหาบูชาวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆนะครับ
ค่ะ
ด้วยเจตนาของผู้สร้างจริงๆแล้วพี่เดียฝากนิดนึง
น่าจะหมดของทางเดียน่าจะหมดแล้ว แต่จะมีเช่าหาซื้อกันในกลุ่ม เหรียญวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆค่ะก็เข้าไปที่
ครับ
Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าเหรียญวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆเนี่ยสามารถมีให้เช่าหากันเยอะแยะ เดี๋ยวให้พี่โกบอยขึ้นลิงก์ไว้
ขึ้นทันทีครับผมขอบคุณพี่เดียมากครับ
ยังไงต้องฝากด้วยขอบคุณนะคะพี่โกบอย ได้ทำบุญร่วมกันขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุสาธุ
สุดท้ายนี้เรื่องราวของเหรียญวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อประสูติวัดในเตารุ่นเหนือเมฆซึ่งถวายงานโดยมาดามเดียนี่ไม่ใช่เพียงวัตถุมงคลทั่วไปแต่คือการรวมบารมีและมหาชนวนศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ด้วยกันอย่างเข้มข้นมวลสารที่นำมาหลอมรวมนั้นมีมูลค่าและประวัติความเป็นมายาวนานจากพระเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงเหรียญเก่าและพระผงสำคัญมากมายที่ถูกพลี มาเป็นชนวนในการสร้างเพื่อให้เหรียญทุกองค์เปี่ยมด้วยพุทธคุณที่เหลือล้นความพิเศษของเหรียญคือการผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกถึงแปดวาระอันศักดิ์สิทธิ์โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมปลุกเสกอย่างอลังการซึ่งแสดงถึงความตั้งใจและพลังศรัทธาในการรังสรรค์วัตถุมงคลให้สมบูรณ์ที่สุดเน้นพุทธคุณเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นสิริมงคลในชีวิตเพียงแค่เช่าบูชาคนละหนึ่งเหรียญก็เพียงพอเปรียบเสมือนการนำพาพุทธคุณและมวลสารหลักร้อยล้านติดตัวไปทุกที่ท่านสามารถนำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองหรือมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักหรือจะมอบให้ลูกหลานเพื่อเป็นของขวัญอันล้ำค่าทางจิตใจและเป็นมงคลแก่ชีวิตสืบไป ใครที่สนใจท่านสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจมาดามเดียโดยตรงและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญและบูชาเหรียญอันศักดิ์สิทธิ์นี้ขออานุภาพแห่งพุทธคุณจงดลบันดาลให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จเหนือเมฆตลอดไปครับ